ครับผมมาต่อกันครับผมก็สวัสดี นะครับผมทุกท่านพอดีมีแขกไปบ้านเมื่อกี้อันนี้มาให้ดูชมนะครับผมคือ ตอเหล่านี้นะเป็นตอที่ไม่ได้โตมากนะครับผมพอมีได้แค่นี้แหละนะจะมาเสียบแฟนซี ว่าจะเสียบตั้งแต่เมื่อวานแล้วฝนตกมีความชื้นเยอะฝนตกแรงมากกลัวจะเน่าเดี๋ยวมาดูก่อนสีที่จะใส่ในแฟนซีให้ อาจารย์ดูด้วยนะผมอาจารย์ที่บุรีรัมย์ จะมีตัวนี้นะครับผมตัวนี้หนึ่งสีแล้วก็อันนี้สีที่สองนะ อันนี้เป็นไม้ที่สวยทั้งนั้นนะอันนี้เป็นสีที่สอง นี่สองสีนะนี่สีแล้วก็ ที่สามจะเป็นสีนี้นะ ผมจะเอาสีที่ใกล้เคียงกันหน่อยนะ ที่สามแล้วก็ที่สี่จะ เป็นตัวนี้นะ นี่ที่สี่เป็นตัวนี้ ที่สี่ที่ห้าก็จะเป็นตัวนี้นะอันนี้เตรียมไว้ ห้ากิ่งนะห้าสี ก็จะใช้สีที่ใกล้เคียงกันก่อนในชุดแรกและชุดต่อไปก็จะค่อยตัดสี จะเป็นสีแดงสีขาวอะไรสีเหลืองตัดไปเพราะว่าก็จะเลือกต้นที่กิ่งสมบูรณ์มาทำให้ก่อน ก็ โอเคเดี๋ยวมาดูชมกันครับผมอันนี้ถ่ายให้ดูเมื่อเช้านะการทำรากชวนชมอันนี้เรา ไม่ว่าจะเป็นกระชมแบบไหนที่ใดเราก็ทำรากตะขาบได้หมดนะครับผมอันนี้เป็นดอกที่ช้ำๆไม่สวยนะเพราะว่าดอกมันดูแข็งๆดีเลยเอามาถ่ายดูสีขาวอีกแบบหนึ่ง น้ำสวนช้ำไปหมดอันนี้ก็เป็นสีชมพูนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมอ้าวลืมแล้วเนาะ ทางอุบลทางเดชอุดมหรือทางอะไรเมื่อกี้โทรมาว่าจะมาแวะเวียนเที่ยวที่บ้านพอดีผมเอาโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน ไปทำธุระที่ตลาดนะครับผมก็เลยชาร์จแบตไว้ที่บ้านไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยบอได้โทรศัพท์ไปนำครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาพูดเรื่องกระชมที่ดูแปลกๆตากันหน่อย อันนี้รากทองก็แปลกนะ หลายที่จะมีรากทองรากทองการขยายพันธุ์รากทองถ้าเราไม่เขี่ยเกสรเราก็ใช้วิธีตัดรากเลยนะ วิธีขยายพันธุ์อีกวิธีนึงถ้ารากเยอะเราก็ได้เยอะเราตัดรากตัดนะตัดแล้วก็เอากิ่งมาเสียบตัดรากกิ่งมาเสียบมันก็คือการขยายพันธุ์ถ้ามี5รากก็ได้5ต้น10รากก็ได้10ต้นตามนั้นถ้าไม่ใช้วิธีเขี่ยเกสรอันนี้ว่าจะตัดรากอยู่รอให้โตก่อนอีกแบบหนึ่งเป็นไม้ถอนทิ้งนะโยนทิ้ง แล้วเก็บมาใหม่ อันนี้เก็บมาใหม่นะโยนทิ้งนะปลูกไปเมื่อกี้นี่แหละ เอามาปลูกแล้วไม่รู้เป็นไรทำไมขึ้นแบบนี้ตัดกิ่งออกตัดทิ้งเยอะนะตัดออกแล้วก็เป็นแต่แบบนี้เป็นแบบนี้ก็เลยงงๆแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็เป็นแบบนี้เช่นกันเห็นไหม พยายามตัดกิ่งทิ้งนะตัดทิ้งก็เป็นแบบนี้เห็นไหมไม่มีใบไม่มีดอกไม่มีอะไรจะเป็นแต่แบบนี้ลองเอาไปเสียบต้นเล็กดูนะลองตัดกิ่งมาเสียบนะอันนี้ลองตัดกิ่งมาเสียบไม่ทิ้งมาเสียบก็เป็นแบบนี้เช่นกันแล้วก็ทำให้ต้นตอเป็นไปด้วยเห็นไหมก็แปลกดีนะอีกต้นหนึ่งอันนี้ก็แปลกดีนะเห็นไหม อันนี้เป็นลูกแก้วที่สวยเลยนะเนี่ยอันนี้สวยนะของแท้ดูสวยมากนะตัวนี้ ดูสวยนะแปลกดีนะแปลกก็แปลกนะที่แปลกก็มี อันนี้ตัวนี้จะเป็นไม้สีม่วงนะ ต้นนี้ต้นตอจะเป็นแบบนี้ อันนี้ เวลาตอนแรกผมนึกว่าไม้จะตายนะมาดู เริ่มเหลืองเข้าเริ่มเข้าเริ่มสียิ่งอายุมากยิ่งแก่ตัวยิ่งสวยมากใช่ไหมยิ่งแก่ก็ยิ่งสวยมีสีสันที่สวยในลำกิ่งนะ เห็นไหมก็ลองมาขึ้นต้นใหม่ดูนะเอาจากไม้ต้นนี้แหละนี่รอยตัดตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตัดตรงนี้นี่ ก็ขึ้นไปหลายต้นนะ ออกมาได้เหมือนกันแต่ว่าไม้ยังกิ่งไม่แข็งแรงนะก็จะยังไม่ค่อยออกสีให้ถ้าเวลาแข็งแรงจะเห็นไหมออกสีแบบนี้ก็สวยดีแบบหนึ่งก็ดูแปลกตาดีแต่ว่าก็ เป็นไม้ที่ขี้แปลกเฉยๆไม่ได้สวยอะไรหรอกเอามาถ่ายให้ดูเฉยๆ อ๋อโพไซดอนเหรอ เดี๋ยวมาดูโพไซดอน แดงลงซับจะเป็นอย่างนี้นะนี่คือแดงลงซับนะครับผมแดงลงซับแต่ว่าอันนี้ไม้กิ่งแค่นี้เองนะเห็นไหม ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ไม่กล้าสูงนะกลัวกิ่งหักกลัวกิ่งเน่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวจะไม่โอเคนะก็เอาไว้ให้แข็งแรงก่อนนะ ก็ทำเอาไว้อยู่ก็หลายต้นอยู่อันนี้คือแดงซับอันนี้โพไซดอนโพไซดอนจะเป็นไม้ที่ผมไม่เคยเอามาถ่ายแล้วก็ไม่เคยทำแล้วก็ไม่อยากทำด้วยโพไซดอนไม้ที่มีประวัติที่ยาวนานมากๆเหลืออยู่ประมาณ 2-3 ต้นนั่นแหละเหลือต้นที่ผมเสียบเป็นเลขทิ้งไว้แล้วก็เอาทิ้งไว้นะไม่เคยสนใจไม่เคยดูแลแต่มีคุณพี่ทักว่าอยากได้โพไซดอนชั้นเดียวนะครับผมอยากได้ก็เอามาถ่ายดูว่าโพไซดอนเป็นไม้แบบนี้ แต่ก่อนผมทำโพไซดอนนะอันนี้เรื่องจริงนะประวัติแต่ก่อนทำไม้ใหม่ๆนะ ก็มีสายโทรเข้ามาเลยนะบอกว่า ต้องการโพไซดอนจำนวนมากด้วย และต้องการโพไซดอนฟอร์มใหญ่ต้นใหญ่ คือจำนวน6กิ่งขึ้นไป6กิ่งขึ้นไปถึง8กิ่งถึง10กิ่ง เพราะโพไซดอนนี่เป็นไม้ที่ทำง่ายมากทำง่ายมากนะโพไซดอน ก็โทรเข้ามานะไม่มีไลน์นะโทรเข้ามาสั่งเพราะโพไซดอนรู้นะว่าโพไซดอนเป็นไม้แบบไหนรู้ที่บ้านก็มีโพไซดอนนั่นคือคำตอบที่ผมได้รับ เป็นไม้ชั้นเดียวนะรู้นะเพราะมันมีไลน์สื่อสารกันไง รู้บอกว่ารู้โพไซดอนเป็นไม้แบบไหนเป็นไม้ชั้นเดียวรู้ว่าโพไซดอนเป็นแบบไหนและต้องการกี่ต้นเอา10ต้น10ต้นขอตอใหญ่ที่6กิ่งขึ้นไปตอนนั้นผมปลูกกระชมต้นเล็กสมัยนั้นนะผมก็เอาแบ่งให้ชาวบ้านได้ปลูกกันจนมันก็ได้ไม้ต้นโตๆใหญ่มากนะใหญ่มากนะใหญ่เท่าถังเลยใหญ่เท่าถังแบบนี้เลยเนี่ย ไปขอซื้อมาถังแล้วไม่ใช่ถัง <laughs> แต่สมัยนั้นนะก็ต้นละ700ถึง800นะเขาก็ขายให้700 800ไม่ได้ขายแพงหรอกก็ต้นละ700 800ก็ขายให้ก็มา10ตอ รับมา10ตอแล้วก็พอดี ทำงานตามสั่งนะเรื่องนั้นโพดอนทั้งหมด ก็ ยังไม่มีการโอนเงิน ให้ก่อน บอกว่าทำเสร็จแล้วก็ส่งไม้ ทำเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างสวยทุกอย่างแต่กิ่งทุกอย่างยังไม่ออกดอกนะแต่ว่ากิ่งสวยเพราะโพดอนจะทำเป็นไม้ที่ทำง่ายมาก ส่งไป ก็ยังไม่รับเงินก็ทวงเงินไปก็ยังไม่รับเงิน ยังไม่รับเงินนะทวงไป ก็ยังไม่รับเงินก็ทวงไป2 ครั้ง ก็ยังไม่ได้รับครั้งที่3ทวงไปเพราะว่าเอาไม้อะไรมาให้ส่งอะไรมาให้เป็นดอกชั้นเดียวทั้งหมดเลยอ้าวก็บอกว่าโพไซดอนก็รู้ว่าเป็นโพไซดอนไงก็ต้องเป็นแบบนี้สิโพไซดอนโพไซดอน บอกว่าไม่รับ เสียเวลาในการรอไม้เสียเวลาทำให้เสียเวลาเสียโน่นเสียนี่ เสียความรู้สึกดอนอย่างเดียวเลยด่าอย่างเดียวเลยด่าผมอย่างเดียวเลยว่าเสียความรู้สึกเสียเวลาในการรอคอยทำให้ผิดหวังอ้าวก็โพยดอนก็เป็นโพยดอนแบบนี้สิไหนว่ารู้ว่าโพยดอนเป็นแบบไหน สุดท้ายไม่ได้แม้แต่บาทเดียว <laughs> เดี๋ยว ผมเลยเขียนเลยไม่ทำโพยดอนจริงๆแต่ก่อนผมทำไม้ใหญ่นะผมไม่ทำไม้เล็กแบบนี้หรอกผมทำแต่ไม้ใหญ่ๆโตๆแต่ก่อนนะ พอดี ไม้โตก็ ไม่ไหว โดนบ่อยโดนบ่อย โดนเรื่องการซ่อมด้วยเวลาไม้โตซ่อมก็มีปัญหาด้วยอย่าง ต้องหาซื้อต่อมาทำให้ต้องไปหาซื้อต่อนะต่อผมไม่ใหญ่หรอกไม่โตต้องไปหาซื้อต่อเขาบางครั้งต้องไปต่างอำเภอไปหาซื้อในหมู่บ้านแล้วก็ เวลาไม้เสียหายมาต้องซ่อมเราก็ต้องทำตอซ่อม ถ้าล็อกตอเล็กแบบนี้มันไม่มีปัญหาหรอกเอาตัวไหนซ่อมก็ได้แต่ว่าตอใหญ่มัน ต้องมีเกณฑ์มาตรฐานเลยไม่ทำอันนี้เป็นกำแพงนะอันนี้คือกำแพงนะกำแพงหลายที่จะสวยมากนะแล้วก็กำแพงที่ใหญ่ๆอันนี้ต้องการกำแพงใหญ่สวยเราก็ตัดกิ่งนี้เลยเอาไปเสียบต้นใหม่นะ อันนี้ไม้แกะออกกำแพงก็ออกกำแพง ก็มีกำแพงจะออกสีได้ไหมก็ทุกตัวนะไม้ดอกซ้อนก็ออกกำแพงไม้ชั้นก็ออกกำแพงไม้ชั้นเดียวก็ออกกำแพงสองชั้นก็ออกกำแพงสามชั้นก็ออกกำแพง ก็เป็นบางต้นถ้าต้นเดียวออกกำแพงแล้วเราตัดไปเสียบแล้วก็จะได้กำแพงไปในลักษณะแบบนั้น เหนื่อยไหมเบาร้ายไหมครับผม ก็โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมเดี๋ยวก็จะเอาสีที่คล้ายเคียงกัน <laughs> มาทำ แต่พอตอนต้นนี้ มันเป็นอย่างนี้นะมันไม่ได้ขายไม่น่าขายหรอกนะ <laughs> จะเอาไหมจะเอาก็เอานะ <laughs> เอาไว้ให้โตสมบูรณ์ก่อนเอาไว้ไปคู่นี้เนาะแต่ถ้าอยากจะเอาไว้นะเอาไว้ไปเลี้ยง เดี๋ยวก็ต้องรอให้ไม้สมบูรณ์ก่อน ไม้ยังไม่สมบูรณ์ไม้ผมไม่ค่อยสวยหรอกอันนี้พูดตรงเพราะทำเยอะแล้วก็ทำมั่วแล้วก็นะไม่ค่อยมีคุณภาพนะ ประมาณนั้นแหละโอเคครับผม ถอยถอยลูกถอย ต้นไม้จะหักขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ